คุณผู้ชมครับเหลือเวลาการฝึกซ้อมของขุนพลกิเลนผยองของเราอีกเพียงประมาณสัก 11 วันนะครับก็จะบุกเยือนสุโขทัย FC ในโปรแกรมฟุตบอลไทยลีกนัดที่ 5 หลังจากหยุดพักเบรกช่วงโควิด -19 มาพอสมควรแล้วครับ 12 กันยายนนี้นะฮะสโมสรกิเลนผยองของเราจะบุกไปเยือนสุโขทัย FC ณ สนามทะเลหลวงนั่นเองนะครับ หลังจากก่อนหน้านี้ในช่วงของการเตรียมทีมช่วงโควิด -19 นะฮะขุนพลกิเลนผยองของเราได้เดินทางมาเก็บตัวฝึกซ้อมที่แคมป์กิเลนวัลเลย์เขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับแล้วก็มีการลงทีมแบบสนามปิดไป 2 นัดด้วยกันเป็นเกมฟิตเนสแล้วก็เป็นเกมลองเทคนิคของกุนซือกามานะครับใครที่ลงสนามพบกับศรีสะเกษ FC นะฮะทีมดังจาก T2 นะครับซึ่งก็มีนักเตะที่เป็นกำลังหลักของทีมไทยลีกหลายต่อหลายคนลงมาเล่นให้กับทีมศรีสะเกษ FC นะฮะกลุ่มไหนที่เล่นกับศรีสะเกษ FC อีกกลุ่มหนึ่งก็จะต้องไปเล่นกับทีมนครราชสีมานะครับเพื่อเป็นการเรียกความฟิตเป็นเกมฟิตเนสนะฮะอย่างเช่นนักเตะที่อุ่นกับศรีสะเกษเนี่ยกลุ่มที่วางเอาไว้จะเล่นกับโคราชเนี่ยก็จะไม่ได้มาเล่นกับศรีสะเกษนะฮะเช่นเดียวกันกับกลุ่มที่เล่นศรีสะเกษไปแล้วก็จะไม่ได้มาเล่นให้กับเกมที่พบกับสวาทแคทนครราชสีมาณแคมป์สนามฝึกซ้อมของทีมนครราชสีมานั่นเองล่ะครับแฟนคลับกิเลนผยองอาจจะทราบไปแล้วว่าเจอศรีสะเกษนะเสมอ 0-0 นะฮะแล้วก็บุกไปเยือนโคราชณแคมป์สนามฝึกซ้อมของเขาเนี่ยก็แพ้ไป1-0นะครับแต่ว่าเกมนั้นกุนซือกามาเองก็ไม่ได้ให้วีรเทพป้อมพันธ์ซาดอมีซาเยฟรวมไปถึงโฮชานะฮะลงทำการแข่งขันในเกมนั้นด้วยนะครับเซนเตอร์เนี่ยใช้เป็นสลิงคานยืนคู่กับวัชนานะครับกองกลางเนี่ยก็เป็นฉัตรมงคลยืนคู่กับสรวิทย์พานทองและฉัตรมงคลก็เล่นประมาณสัก10นาทีก็เปลี่ยนเป็นพัชรพลอินทนีนะฮะส่วนด้านหน้านะครับก็เป็นพิชาอุทราลงมาเล่นแทนซาดอมีไซเยฟและสักพักหนึ่งก็เปลี่ยนนะฮะเป็นซันดี้วงเดรีซึ่งกุซือกามาเองก็เปลี่ยนทีม10นาทีก็เปลี่ยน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 นะฮะเพื่อเป็นการลองแท็กติกตัวผู้เล่นนะครับว่าใครจะเหมาะสมกับตำแหน่งไหนในการออกสตาร์ทไทยลีกที่จะบุกเยือนสุโขทัย FC นั่นเองนะครับก็เรียกว่า 7 วันเต็มๆที่แคมป์กิเลนวัลเล่น่าจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยล่ะครับนี่คือภาพบรรยากาศการ relax ของพลกิเลนผยองของเราแช่สระว่ายน้ำที่แคมป์กิเลนวัลเล่เพื่อ recovery ร่างกายนะครับให้สดชื่นหลังจากที่มีการฝึกซ้อมเช้าเย็นแล้วก็เก็บตัวกันยาวๆ7วันนะฮะการแช่น้ำก็จะช่วยให้เหล่าขุนพลกิเลนผยองของเราสดชื่นขึ้นไม่มากก็น้อยนี่ก็คือเก็บตกนะฮะจากแคมป์กิเลนวัลเล่บางส่วนที่เมืองทองทีวีของเรายังตกค้างอยู่ก็พยายามจะทยอยเอามาออกอากาศให้กับแฟนคลับให้กับ FC ของขุนพลกิเลนผยองของเราได้ชมกันนะครับ